อยู่กับ E.S.T TV นะครับวันนี้ จะปั่นไปสนามศาลากลางนะครับเป็นกล้องติดหน้าอกนะวันนี้ ทนดูกันหน่อยนะ เราถ่ายตั้งแต่จาก ศูนย์ E.S.T TV นะครับจากที่บ้านผมนี่เนี่ย เรียกว่าศูนย์ E.S.T TV ก็จะปั่นไปเรื่อยๆ ใช้ทางลัด พอไปถึงสนามแล้วจะให้ดูนะครับว่าผมแบกอะไรมาครับผมไม่สามารถกระโดดเล่นได้ ผมสะพายเป้อยู่ ตอนนี้เราออกสำรวจนะเหมือนในเกม Scum นะฮะ นี่เราถึงหน้าหนองแล้วครับ ไฟเขียวด้วย ไฟเขียวอ่ะ สารากุง
สารกลาง
สารกลาง
ได้หยอกนะครับ
ตอนนี้หลีกเลี่ยงนะไม่อยาก เล่นตรงที่คนเยอะซ่อมป่ะ
ตอมแล้ว
โอเคครับถึงแล้ว
ออกได้เยอะขนาดนั้น
นี่ครับนี่คือเป้ผมที่แบกมา มีกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับนี้ โซ่ อุปกรณ์ยังชีพน้ำครับ2 ลิตร มีเทียนนะครับ อันนี้คือเครื่องมือ มีบล็อก
เอาไว้เช็ด
เบอร์17มีสูบ แจเลื่อนเหลี่ยมเบอร์5เบอร์6แล้วก็ตัวต่อบล็อกเบอร์15มีเป๊กมาด้วยวันนี้
ก็เบอร์17
ผมอาจจะกลับมาใส่เล่นที่นี่แป๊บหนึ่งนะ ยางใน2เส้นนะครับแล้วก็อันนี้งง
ที่ขโมยลม
ที่ขโมยลมนะครับ อันนี้ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเองชิ้นหนึ่งก็คือ บล็อกยาว โอเคนี่ครับหลักๆก็มีแค่นี้แหละ เสร็จเรียบร้อย มีเป๊กละข้าวเหนียว ดับเบิลเป๊ก
นี่ฮอปปีแม่งก็แบบสบายเลยอะ เฮ้ยยันเก้ว่าถ่ายวะเนี่ย ขายให้หน่อยเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
ได้มาเยอะด้วย
เออ
มา เฮ้ย